กว่าเก่าเนาะ
โดยโดย
อืมลูกสี่ลูกหากันยังงามคือเก่าคือเพลงกับห้องเห็นบ่
เป็นยัง
งามบ่
สาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดี
บ่
นะ
บ่เจอที่แล้ว
โดยโดยที่ละ
โอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวาสนาเบิดสุผู้สุคนหรือว่าสิเป็นพี่น้องภายในหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนา Channel ตอนเวลาเที่ยงเที่ยงมื้อนี้เนาะก็ได้มาหาทางสาวห่วมขึ้นมื้อนี้เนาะมา อัปเดตหรือว่ามาเป็นสะพานบุญให้ทางขึ้นเนาะทางมีผู้ใหญ่ใจดีทางวอเสิร์ตเพิ่นได้ขึ้นได้โอนเงินโอนคำมาให้ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เนาะก็ได้มาเป็นสะพานบุญพร้อมทีมงานหลายๆคนเนาะมื้อนี้เนาะค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณขึ้นนั่นแหละเนาะที่ ขึ้นได้ทำบุญกับสาวห่วมทางสงสารครอบครัวของสาว สาวห่วมเนาะสาวห่วมนั่นแหละเนาะบางทีสาวาสนาก็อยากลืมซื้อขึ้นอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ขอโทษขออภัยนำถ้าว่าผิดพลาดประการใดกันเนาะ โดยก่อนอื่นสาวาสนาก็ขอก่อนเนาะขอกำลังแห่งใจเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวาสนาในเด้อเนาะจะได้มีกำลังแห่งใจ ถ่ายคลิปถ่ายทำสาวโสดหน้าใหม่เนาะหรือว่าผู้ใดอยากทำบุญหรือว่าอยากเป็นสะพานหักหรือจังใดกะติดต่อมาทางสาวาสนาได้เด้อเนาะสาวาสนาก็ยินดีสิเป็นสะพานบุญและสะพานหักให้ได้คือเก่าเหมือนเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกสิบ่เว้าอะไรใจห้างพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เข้าไปทักทายสบายดีขึ้นน้ำกันเด้อเพราะว่าตอนนี้ขึ้นก็อยู่ เถียงนาหรือว่าเฮือนก็ว่าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยปะเข้าไปน้ำโอ้สบายดีเด้
กันสบายดี
อเนาะอื
สบายดี
มก็ได้มาหาทางสาว
เจ้านี่
สาวอย่างก็
คือแล้วเจ้านี่
ห่วม
สาวห่วม
สาวห่วมอีกเนาะ
ต้องต้องให้ไอ้เสิร์ชแต่งเข้าออกจากลงจากรถ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
จำชื่อมาได้
อืม มามื้อนี้แห้งงามพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม งามขึ้นกว่าเก่าเนาะ
โดยโดย
อืมลูกสี่ลูกหากันยังงามคือเก่าคือเพลงกับห้องเห็นบ่
งามบ่ต้อง
เป็นยัง สาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีนะ
บ่ บ่เจอที่แล้ว
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่ามื้อนี้ก็ มาพบมาพอมาอัปเดตอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาละ
จะมาถามข่าวข่าวเพิ่นว่าเพิ่นได้มีคนคุยหรือยังหั่นนะ
โดยโดย
เนาะพี่น้องเอ้ยเป็นอะไรเนาะหลังจากถ่ายคลิปมีคนทักทายเข้ามาหาหลายอยู่บ่
บ่เดะก็มีแค่ผู้เดียวเนาะทักเข้ามา
โอ
โดย
้ ถือว่าหลายๆคนมาทายวันนั้นนี่มี เอฟ ซี คนเดียว ทักมาคุยมาลมนี่
โดย
คือว่าเจ้าบ่ฮับเพิ่นบ่คือจังใด
โอ้
ก็ รับนะ ถ้าเพิ่นทักมาก็รับอยู่เดะ
โอ
คือว่าเพิ่นพิมพ์บ่เข้าบ่เนาะ
้
ย้านย้านพิมพ์บ่เข้าแหน่
ส่วนไลน์เอฟ
โอ
ซี สามารถก็แจ้กไปอยู่ไหนหากกันจันพิมพ์บ่ได้เนาะ
อืม แมนแมน ย่านแอดมาแบบมัน
น่าสิทาง LINE ทาง LINE มันสิไวกว่า
บ่เด้งขึ้นสักประมาณนี้เนาะ
คำทางไลน์ไล่บางเทื่ออัน เอฟ ซี ขึ้นกับบ่มีไลน์แบบนี้ขึ้นก็เล่นแต่เฟซเนาะบางเทื่อหั่นนะก็เลยมีแต่แจกเฟซแหละก็
โอ้
ต่าง
โอกาสเสี่ยงร่วมกันได้น้อยเนาะเพราะว่า
อืม
เฟซน่ะบ่ฮับเป็นเพื่อนกับบ่ได้คุยกันเนาะ
โดย
ส่วนหลายเขาเจ้าลิ้น LINE เด้
โดย
โอ้ โดยโดยเนาะ ก็มีคนหนึ่ง
โดย
โอ้
มีคนหนึ่งทักมาคุยนำ
อืม
โดย
เพิ่นคุยทุกมื้อบ่น้องคือไปเลย ตั้งแต่เปิดคลิปมาตั้งแต่รู้จักกัน
นี่เอาขายมาสิ
แต่รู้จักกันกะเพิ่นกะอืมทักมาคุยแหน่บางทีเพิ่นติดงานเพิ่นแหน่บาง
เป็นกินในเจาะ
โอ
ทีนะ
โดยโดย้
เพิ่นกะทักมาแหน่บ่ทักมาแหน่ประมาณเนี้ยนะ
เออ
โดย
อืม ก็ติดตามแบบมีเวลาว่างเนาะ
โดย
โดย
แต่ทางทางพี่นี่
เองตาม
สะดวกคุยตลอด
สะดวกคุยตลอด
อืมโดยโดยโดย
ลูกน้อยบ่ได้งอแงบ่ซะ
บ่
เพิ่นก็บ่ได้มีเป็น้ยากเนาะ
โอ
บ่บ่ได้ยากเนาะคุยได้ตลอดถ้าผู้ใดทักมาก็คุยได้นำตลอดเนาะ
โอ
โดยโด้ย
เพราะว่าคือบางบางคนหลายๆคนแบบ ที่เคยไปท่ายอะนะเพิ่นว่าโอ้ยโทรศัพท์ลูกลิ้นบ่สะดวกได้ตอบแชทตอบหยังอะนะ
บ่ทางทาง ทางนี้สะดวกตลอดเนาะถ้าผู้ใดทักมาก็คือคุยได้นำตลอดเนาะบ่มีติดขัดหยังเนาะ
โอ้ บ่ได้ติดขัดหยังเนาะ
โดย
โดย
ค่าแต่ว่าเพิ่นบ่แอดเพิ่นบ่แชทมา
โดย <laughs>
โทรศัพท์เจ้ามืดเนาะ
<laughs> โดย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 พี่น้องเอ้ยเนาะ
มืดแม่มืดทางฟัน
แจ้งไหม
อ
แจ้งเบิดไปืเบิดแต่เขาเดียว
ม
ก็คือว่า
เป็นแนวใดพี่น้อง
เป็นอะไรเปิดใจมากอะ ได้มีคนหักคนคุยแล้วก็แบบไรแบบ มีคนอยากมาคุยนำแบบนี้นะแบบสบายใจขึ้นบ่จังได
กะสบายใจขึ้นเด้อยากให้แบบเออคนมาทักมาคุยกับเนาะกะเผื่อสิได้ตอนนั้นก็เครียดอยู่ถ้ามีคนมาทักมาคุยกะ สบายใจแหล้วเนาะ
โดย
ก็สิบ่เหงาปานใดเนาะ
กะบ่เหงาปานใดเนาะ
โอ
บางเทื่อที่ว่าแนวทุกข์ใจก็ระบายสู่ขึ้นพังได้เนาะ
้
เต็มกล้อง
โดย
ก็เลยใครแน่ว่าซั่นซะ
อื
โดย
อื
ม
ม นี่นะมานั่งคือว่านั่งตรงหน้านะมายังอ่ะนะตั้งไว้นะว่าชื่อ
<laughs> โดยโดยเนาะพี่น้องวันนี้ก็จันก็มี มีทาง เอฟ ซี ของบอเสิร์ตนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีอ้ายเพิ่นอยู่ทาง
หึ
อเมริกาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนตะหมก
ก็
แต่อย่าเนาะอย่างนี้บอก
ได้ มีเงิน จำนวนหนึ่งฝากมาให้บอเสิร์ตแล้วก็ซื้อข้าวแด่
โกไป
อืม
แล้วก็มันเหลือก็สิได้มอบให้น้องเลยเนาะ
โดย
มีจำนวนเงินอยู่ล้านห้าพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่บอเสิร์ตซื้อข้าวนี่สอบหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดแสนกีบมีอยู่ห้าสิบกิโลข้าวเนาะ และในเงินล้านห้านี้ซื้อเขาได้เจ็ดแสนยังอยู่แปดแสน
โดย
แต่ส่วนที่เหลือก็ สีมอบให้น้องคือกันเนาะ
โดย
ก็แล้วแต่น้องเพิ่นสิใช้จ่ายในส่วนใดก็แล้วแต่
โดย
เนาะ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใครแน่เนาะมันเท่าทุกข์กันไปเนาะ
แม่น
แต่ว่าเขาไม่เป็นนางค่ะยังชวนแบ่ง
บ่
แม่น
ได้
บ่เสิร์ชก็พอ
<laughs> เดี๋ยวเนาะฉันก็สิได้ขออนุญาต มอบเงินให้น้องเพิ่นนำเนาะ
โดยโดย
โดยโดย
อืม
เนาะ
ว้า
มีเงินมีอยู่ มีอยู่เจ็ดแสนแปดแสนเลยเนาะแปดแสนกีบ
โดยโดย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเนาะ
โดย
นี่เป็นเงินเรือซื้อเข่าว
โดย
จำนวน แปดแสนกีบเอาน้อง
ขอบใจ
เลยแล้วก็สิได้ฝากให้น้องมันขอบบุญขอบคุณทั้งอ้ายเพิ่นอยู่ทาง
อืม
อเมริกาเด้อเนาะ
โดย
กราบขอบใจ อ้ายเด้อที่มอบข้าวกับมอบเงินมาให้ น้องเนาะพอได้
ขึ้นตื่นเต้นแฮงเนาะจนที่เว้าเป็นนะ
เออตื่นเต้นแฮงว่าบ่ออกเนาะพอได้ใช้เนาะซื้อนมลูกแล้วก็ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อ
พอได้ใช้
ที่ซื้อข้าวสาร
อืม
ที่ซื้อข้าวสารแล้วก็มอบเงินให้เนาะ
ให้ทางครอบครัวเนาะ โดย
ขอบใจหลายๆ
<laughs> เออพ่อมาเก่งตอนนี้กันบ่เคยเป็นแบบนี้เป็นบ่
ตื่นเต้นว่าบ่ออก
เออบ่เคย
ก็เลย
ตื่น
เนาะ
ตื่นเต้นแฮงขึ้นมาเนาะ
เต้นเนาะ ที่ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้
โดย
ที่ได้ช่วยเหลือน้องเนาะ
โดยโดย
โอ้โดยโดย
โดย
โอ้เป็นครั้งแรกก็เลยตื่นเต้นแหน่จังหน่อย
โดยพี่น้องเนาะ โดยโดยโดย
โดย
บางเทื่อสิมีครั้งต่อต่อไป
โดย คือว่าข้าวสารสอบนี่นะกินได้ประมาณจักเดือนฮอดว่าเดือน
บ่ฮอดแหละอาทิตย์เดียวเนาะมันหลายคนเด้
บ่ฮอดนะ
คนหลายเนาะ
เจ็ดคนเด้
อืม
อืมประเสริฐว่าขึ้น
เจ็ดคนก็อาทิตย์เดียวคำเราว่าแหล้วเนาะ
ประเสริฐว่าขึ้นสิซื้อข้าวกินแต่ละมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะขนาดซื้อเป็นสอบแค่นี้นี่ก็ยังได้แค่อาทิตย์เดียว
แม่น
เราซื้อเป็นโลนี่มื้อละสองโลเพิ่นไปจักบ่ไล่บ่
สามโลแหละ
สามโลเนาะ
เจ็ดคน
อืม
อืมคือตอนเช้าตอนแรกตอนเที่ยงเนาะ
โดยโดยโดย
เพลงเขาซื้อเพลงแซ่บเนาะ
แม่นนะ
กินคนหนึ่งโลหนึ่งก็เจ็ดโลแล้วแต่ละมื้อเนาะ
แม่นแม่น เขาซื้อเพลงแซ่บผู้เฮาบ่เขาบ่ซื้อเพลงกินบ่แซ่บ
โดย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 พี่น้องเนาะ
โล
ยอมแสดงแฮงเบิดได้เข้า
มันหลายวะ
แม่นแม่นแม่น
ชื่อนี่
แมนแมน
นั่นแหละขึ้นกาดีอกดีใจเคยคิดเคยนั่นบ่ว่าสิได้มีมือนี่มีคนมาหักแพงช่วยเหลือแบบนี้
เป็นผู้ดังนะ
บ่บ่เคยนะคือคิดว่าที่ผ่านมาเนาะแบบว่า
มันเป็นบาทก็ใช้ได้ไม่ได้ บ่เคยมาใช้ขมิ้นเป็นว่า
อืมเขา
เจ็บแสบห้องวูได้
เอออาจสิบ่มีมั้งแบบมื้อ
มันบาด
มันได้ค่อยเกาโดคัน
นั้นมื้อที่ว่าคนที่มาช่วยเหลือแบบนี้เนาะบ่เคยคิด
โดย
ใหญ่แพง
แต่ว่า ถ้ามามื้อนี้ก็ตื่นเต้นเนาะ
อย่ามองจะว่า
โอ้
<laughs> ก็เออ
เออ
ตื่นเต้นดีใจเนาะที่ว่าเพิ่นมอบข้าวแล้วก็มอบเงินให้ก็ขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะที่มาช่วยเหลือน้องเนาะ
เลย เลย
โดยโดยโดย
แต่กาเงินส่วนนั้นก็พอได้ซื้ออันแพมพอกแพมเพิดนมลูก
ซื้อนมกับแพมเพิร์สลูก
โอ
พอได้มัน
้
<laughs> ลูกยังน้อยอยู่นะ
ใครแน่เนาะ จีบอันแห้งไม่ตู้เนาะเพื่อเป็ดสีใหญ่ได้ค่ะ
เป็ดเพิ่นก็ยังน้อยกับก็สิแบ่ง
เป็ดก็ยังน้อยวันนี้
ซื้อยาแม่เพิ่นแน่พ่อแม่เพิ่นก็แนมบ่เห็น
ซื้อยานะเดือนหนึงเท่าไหร่นะ
ยาก็ ไอ้ ซองสิบซองก็แสนหนึ่ง
โอ
อ๋อกิน้มื้อละซองบ่
เพราะว่ากินกินมื้อละซองนี่หาหามื้อก็หาสิบสิบมื้อก็แสนหนึ่ง
อ๋อ เดือนหนึ่งก็สามแสน
เดือนหนึ่งก็สามแสน
ยา
นะ
กินกินประจำบ่เนาะ
เพิ่นกิน
กินถ้าเพิ่นต้องกินซุมื้อเด้ถ้าเพิ่นบ่กินซุมื้อนี่แบบว่าเพิ่นมองบ่เห็นเลยแต่ว่าเพิ่นมัวไปเบิดแบบว่าอยู่ใกล้ๆเพิ่นก็แนมบ่เห็นเพิ่นคือเป็นเงาเป็นหยังนี่นะ
โอ้ อื
เคยไปลอกไหม
โอ้ย
ม
บ่เคยไปลอกบ่เคยไปรักษงบ่เคยไปรักษาและมีแต่บ่มีเงินไปรักษาเพิ่น
มีแต่กินอาหารเสริมบ่กิน
โดยโดยโดย
อาหารเสริมก็บ่ได้กินแล้วเพราะว่าบ่มีเงิน
มีแต่ปัวธรรมชาติเนาะ
โอ
ธรรมชาติของเพิ่น
้
สามแสนนี่ขึ้นกันยังบืนแล้วเนาะ มาเชิญมาสิไปกวดไปลอกไปหยังนี่ถือว่า
<laughs> บ่มีเงิน
แพงเบิดหลาย
หลายรายจ่ายหลายเนาะถ้ามีที่ดิน
แม่น
ราย
ที่นาเนี่ยว่าพอได้เว่งขายเว่งหยังไปปัวเนาะ
โดย
นี่ขึ้นกับบ่ได้มีหยัง
แต่ว่า
บ่มีหยังแหละก็
คือคือมีในห้องหมอหนึ่งบ่อยู่ไสเกาะเพื่อเพิ่นรักษาปัวตาฟรีนะ ไปไปละ
บ่เคยพาเพิ่นไปจักเทื่อแล้วบางเปียก็มันต้องมีเงินติดตัว
อืม
เพื่อเฮาก็บ่
นำเนาะ
แม่น
มั่นใจว่าพี่แท้หรือบ่แท้เนาะ
เฮาบ่มั่นใจ
แม่
ว่าเพิ่นเพิ่นฟรีให้เฮาบ่หั้นน
ว่าพี่ก็ยังได้ใช้จ่ายอยู่ใด
แม่นบางทีพี่นิดๆหน่อยๆยาพาราลำนิดหน่อย่เนาะ
ะ แม น
แบบโรงหมอฟรีเนี่ยมันมันเป็นเป็นช่วงเป็นโครงการเด้เนาะ
แม่น
โดยโดย
แม่น
บางเทื่อคือช่วงนี้เบิดโครงการแล้วเราไปเราก็ต้องได้จ่ายนะเพราะมันเบิดสัญญา
โดย
โดย
โครงการแล้วเด้อาจจะเป็นแนวนั้นเนาะ
โดย เดือปีหนึ่งมันมีเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
แม่น
ปีละเทื่อ
ที่โครงการ
นั่น
ว่าซั่นซะ
เขามารักษาฟรีนี่มันสัญญากันจักปีจักปีไปสิ
น้องก็เลยบ่กล้าพาแม่เพิ่นไปเนาะแบบว่าเพิ่นว่าฟรีฟรีก็แม่นแต่ว่าเฮาก็ต้องมีเงินติดตัวนำเนาะ
โดย แม่นอยู่แม่นอยู่
แม่นแม่นแม่น
พาเพิ่นไปอันนี้น้องก็เออปล่อยเพิ่นอยู่กะบางทีมีเงินกะ พาไปซื้อให้เพิ่นกินนำแบบเพิ่นต้องกินซุมื้อถ้าเพิ่นบ่ได้กินเพิ่นก็แนมบ่เห็นถ้าเพิ่นได้กินเพิ่นก็ทุเลามองเห็นแน่ประมาณนี้
อืมโดยโดย กินไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
พออยู่ได้
โดย
อืม มื้อนี้ขึ้นไปทางไหนซะ
มื้อนี้เพิ่นอยู่เทิงเถียงเนาะไอ้เทิงเฮือนนั่นแหละ
อืม อยู่ทางเชือนจ้ะ
เพิ่นนั่งเพิ่นนั่งเล่นอยู่หันอยู่
กับหลาน
นั่งกับหลานนั่นแหละอยู่กับหลานน้อยเพิ่นนั่นแหละ
อืม โดยโดยโดย
เพิ่นลงมาเพิ่นก็บ่ได้ยินเนาะหูก็หนวกบัดนี้เว้าหยังกับเพิ่นบ่ได้ยินนำเด้
อืม
นอก
ตัวมันใช้ภาษามือนำ
ใส่ภาษามือนำ
ภาษามือก็ยังเทื่อขึ้นก็บ่อยากเห็นเห็นมั่วๆเนาะ
บ่เห็นเพิ่นเห็นมัวๆเด้
มีแต่ว่าก็เว้าลางๆคนแบบเพิ่นบ่ได้ยินนี่เว้ายากได้เวลาเฮาเว้าหลังเกินเพิ่นก็ว่าเฮาให้เนาะบัดบ่ได้ยินก็ได้ยินแต่ปากเพิ่นก็ให้อีกบัดนี้
โดย โดยแม่นแม่น เวลาแต่เวลาเฮาเว้าดังเพิ่นก็ว่าเออเฮาให้เพิ่น
แม่น
เว้าพอดีพอกลาง <laughs> ก็
เว้ายากอะใจยาก
ก็บ่ได้ยินเด้
แม่น
พอข่อยบ่ได้ยินว่าดังว่าให้วะ
เว้าดังว่าให้แหละเนาะแม่ก็คือแบบว่าก็ฮักแม่แหละเนาะกับพยายามแหละพยายามแบบไอ้เว้ากับเพิ่นแบบว่าอันนี้ปานกลางนั่นละ
ผ่านกลางเอาเนาะจังได๋เว้าหลังเพิ่นว่าเว้ายากหลังแบบมันมันเกินได้บัดนี้เนาะบัดเว้าหลังเพิ่นได้ยินแฮงได้บัดนี้
ปานกลาง แม่นแม่นแม่น ถ้ามีถ้าเพิ่นว่าเออมีเงินมีหยังก็พอได้ไปรับส่งรักษาเพิ่น
อืม
แต่ว่าอันนี้ยังบ่มีเงินมีหยังก็ กินยาไปก่อน
โดยโดย แบบว่านมลูกนั้น เดือนหนึงนี่ซื้อประมาณจักกล่องนมลูกน้อยจ้ะนะ
เดือนหนึ่งนั่นเพิ่นกินนั่นมื้อละแพ็คเด้
โอ
มื้อละแพ็กกินนม้แพ็กบ่กินนม
กินนมงัวแดง
อ๋อเจ้าบ่ให้กินงอแรงงอแรงได้ซำนั้นน่ะ
กินนมงัวแดงแล้วเพราะว่านมผงกะ มันก็กงละแสนกว่าแล้วเนาะมันก็บ่ต่างกันเท่าใดนะนะมาส่งกะเพราะว่า
อืม
ปริมาณแล้วมันส่ำกัน
ก็เลยเอาแบบสำเร็จเลยเนาะ
ก็เลยเอาแบบสำเร็จเลยบางทีแบบว่า ไปหาหันหานี่เนาะอยู่กับแม่เพิ่นเพิ่นมองบ่เห็นอย่างน้อยก็เพิ่นแกะนมอันนี้เทให้ใส่ขวดให้หลานเลยนั่นน่ะ
เทจวกให้หลานกินเนาะ
ก็ยังดีกว่าได้ได้ปรุงได้ผสมน้ำไปจังเนาะ
อืม
โดย ดีกว่าที่เพิ่นมานั่งทรงบางทีเพิ่นก็แนมบ่เห็นแน่จังซี่นะ
เออ
น้องก็บางทีก็บ่ค่อยได้อยู่บางทีก็ไปหาหน่อไม้หน่อหยังมาให้แม่เพิ่น
มื้อนี้บ่ได้ไปบ่มื้อนี้นะ
มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้
อืมไปคุดจิรอยจะยังแถวนี้
พ่อเอารถไป อันอันนั้นรถคันเดียวเนาะรถห้างไปเพิ่นเอาไปยามบ้าน
ก็ได้ปันกัน
ในบ้านเนาะ
อ๋อไม่ว่าไม่ไรทำไปหาหน่อไม้ต้องขี่รถบ่
ก็ มันไกลเด้
อ๋อ
ไกลเด้มันบ่อยู่ใกล้ๆเด้เฮาไปหามาเฮาต้องขี่รถไปย่างไปก็ไกลเลยแหละหลายหลักอยู่เด้หลาย
อืม
เพิ่น
กิโลอยู่เนาะ
จะหน่อยมือเลาะหาหน่อไม้แล้วผมสิได้เมื่อยยากอีกเนาะ
หามหน่อไม้อีกนักอีกมาเนาะ
ครับแม่นแม่น
โดย
คำหาได้มาแล้วก็ต้มขายว่าคือจังได
หาได้มากะไปต้มขายและขายกะหน่อไม้บ้านเฮาซุมื้อนี่มันก็หลายเนาะ
อืม มันหลายขายยาก
บางทีกะบ่ได้ขายกะ เอากลับมาแหละ
ก็มากินเนาะ
โดย
อืมมันก็มีโอกาสเสี่ยงบัดมือได้ขายได้บอก็เลยแต่ช่วงเวลาช่วงคนอยากซื้อเนาะ
แล้วแต่ช่วง ก็ถามว่าเบิดบ่ก็บ่เบิดเด้ก็เพิ่นได้พอได้
อืม
เอ่อบางทีห้าสิบพัน บางทีก็สี่สิบพันบางทีก็บ่ฮอดสามพันประมาณนี้ล่ะล่ะ
อืมแต่ละมื้อนะเนาะ
โดย
ก็ต้องสู้ต่อไปได้แบบไรก็สู้เลยเนาะเพราะว่า
สู้ สู้ถ้าบ่ไปก็บ่มีเงินซื้อนมลูก
แน่นอยู่ บัดได้มากับทั้งซื้อนมลูกทั้งซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออาหารการกินเด้สะเนาะอู้ภาระนี่ถือว่าหนักเลยเนาะ
โดย โดย
อันนี้ก็ให้แน่บัดนี้อันเจ้าก็หาเงินไปซื้ออัน ซื้อนมซื้อหยังใช้จ่ายในครอบครัวเนาะแต่ตัวนี้ก็ข้าวนี่ก็บรรเทาทุกข์ไปได้หลายเติบเนาะ
โดย
เจ็ดมื้อ
<laughs> ก็ยังดีหาเงินเจ็ดมือมือละเช้าสามสิบเนี่ยก็เก็บโฮมไว้เนาะ
แม่นแหละ
โดย
ไว้ตูนไว้แบบเวลาเฮาอันเบิดเข่าเบิดกับใครแน่เฮาซื้อต่อบัดเฮาก็รอแต่คนสิซอยเดือมาซอยเดือก็บ่ได้เนาะ
โดย
เพิ่นอยากซอยก็ซอยเพิ่นบ่อยากซอยแล้วก็เงินในกระเป๋าเพิ่นเนาะ
แล้วแต่เพิ่นเนาะ
โดยแม่น
แล้วแต่เพิ่น
เพิ่นแล้วแต่เพิ่นมีน้ำใจคือว่าแหละ
ใจบุญ เลย
แม่นแล้วแต่ว่าเพิ่นมีน้ำใจเนาะถ้าเพิ่นมีน้ำใจก็ขอบ
อืม มีน้ำใจใจบุญอยากจะช่วยเหลือ
ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ
เฮาก็ เฮาก็ต้องสู้ชีวิตคือเก่าตลอดเนาะบ่แม่นที่
โดย
โดย
ว่ามีคนซอยแล้วได้ข้าวแล้วบ่เฮ็ดบ่แม่นได้เฮาก็เฮ็ดคือเก่าปกติ
เฮ็ดคือเก่านั่นแหละเฮ็ดนั่นแหละกะอันนี้กะ หาคือเก่านั่นแหละหาผักหาหยังกะไปขายคือเก่านั่น
แม่น
ก็ดิ้นรนคือเก่าเนาะ
แหละ
ถ้ามีผู้มาช่วยเหลือมันนี่มันก็สิท่วงทันเนาะ
ดิ้นรนคือเก่ากะบ่แม่นว่า เอ่อทางเพิ่นช่วยเหลือกะสิบ่เฮ็ดหยังก็บ่แม่นเนาะ
อืม
แม่นอยู่
กะเฮ็ดดิ้นรนคือเก่านั่นแหละ
เฮาให้เผาดิ้นรนเพราะว่ามีคนมาซอยได้เฮายังได้โอกาสที่ว่าเฮาต้องมีไม้มีมือกลัวเก่าเนาะ
โดย
แม่น
อืม
แต่ว่ามื้อนี้เฮามีแต่เฮาเฮาก็สิแบบแล้วก็มีทุนเสียไปเนาะมีทุน
มีทุนทุนต่อไปอีกหั้นนะเนาะ
โดย โดยโดย
แม่นเฮาก็สิได้หามาตื้อเมียนตื้อเมียนตื้อเมียนนั่น
ได้หามาเติมพอได้เออ
แม่น
เก็บตัวนี้ไว้ก็เออเงินที่เฮาขายก็พอได้ซื้อพริกซื้อแป้งนัวจังซี่น้ำหนาปลาแดกเนาะประจำ
โฮมไว้ แม่นอยู่แม่นอยู่ บางเทื่อก็เจ็บไข้ได้ลูกน้อยเนาะคือว่าพ่อแม่ก็เฒ่าแล้วเนาะบางเทื่อกันก็เจ็บเป็นเอ็นอุ่นแม่น่ะปะก็ต้องได้ใช้ซื้อหืดซื้อยาก็แพงเนาะ
โดย โดย
มันเป็นหลายสิ่งหลายอย่างเขาต้องรับผิดชอบทุกอย่างแหละ
โดย
ลูกก็สี่คนเนี่ยเนาะ
ลูก
แม่นอยู่
ใช้จ่ายเว้ยซื้อกระต้มขนมทุกมื้อนี้ลูกก็ได้
แม่น แม่น
อ๋อเขาสิถามเนาะถ้าว่าลูกเจ้าอ่ะลูกมีเจ้ามีลูกเพจบ่
มีลูกแฝด
ลูกเพจอันเพจยิงหรือเพจชาย
แพทย์ชายเด้
อ๋อ
แพทย์ชายแพทย์ชายสอง
แต่ขึ้นใหญ่ไปแล้ว
ผู้หญิงสองใหญ่หมดแล้ว
ขึ้นก็ใหญ่ถือว่าใหญ่ไปแล้วขึ้นอยู่ไซเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นก็ใหญ่ก็ช่วยแห้งได้แล้วแต่ ออกจากโรงออกจากโรงเรียนก็บ่ได้ให้เพิ่นเรียนแล้วเพราะว่าไปรับจ้างระบายบ่ได้มาซอยแม่
โอ้ถือว่าง่ายอะเนาะ
อ๋อ ขึ้นกัน
พอเพิ่นเฮียนก็เสียเงินเสีย
จ้ะ
เสีย
คำ
เรียนอยู่
เงินเสียคำบัดนี้
ทางครอบครัวกับบ่ได้มีเนาะ
ทางครอบครัวบัดบ่มีหยังซี่ก็ให้
ขาดเคิน
ออกทั้งสองและแฝดก็ได้บ่ได้เรียนหนังสือหนังสือ
ขึ้นก็มีลูกเพจอย่างพ่อขึ้นมาลูกหลายขึ้นก็มีลูกเพจ
เฮียนฮอดห้องได้อะเนี่ย
อืม
เรียนปสามบ่ปสองปสามนี่
เอออ่านเป็นอยู่บ่
อ่านออกเขียนเป็นได้ก็พอสำนั่นแหล้วเนาะได้นิดหน่อยๆแล้ว
มีนิดหน่อยๆแล้วเนาะ
ลืมบ่ได้จักเนาะ
<laughs> บ่เป็นหยัง
เพิ่นก็ อ่าลูกก็มีแต่บอกว่าเออขอออกจากโรงเรียนนั่นแหละเรียนเรียนไปก็พ่อแม่บ่มีเงินแม่บ่มีเงินดอกอ้อแม่ซะพอพ่อเพิ่นบ่มีเนาะ
อ๋อ อ่า
เลย
เออแม่บ่มีเงิน
ก็เลย
ไปเพิ่นก็เออตัดสินใจออกโรงเรียนแล้วก็ ไปรับจ้างซอยแม่
มาช่วยแม่
อืม
โอ้เพิ่นรู้ตนแม่เพิ่น
หาเงิน
ก็พอ
อีกอย่างกับน้องอีกเนาะ
โดย
น้องสาวบ่สองคน
หลาน
บ่อันเป็น
อ๋อแม่นแม่นน้องน้องน้องสาวอีกสองคน
ลูกลูกเจ้านะ สี่คนน่ะชายสองหญิงสองเนาะ
เป็น โดย
อืม
โดยก็คือว่าอัน
เอา
ลูกขึ้นมาแต่ไทยน่ะก็คนนึงเนาะลูกตัวนั้นคือก็มีลูกเพจ จะพ่อขึ้นมาขึ้นลูกหลายแต่ว่าแท้จริงขึ้นเป็นลูกเพจจะได้ได้บาทเดียวมันคุ้มค่าเลยแบบนี้เนาะ
เพิ่นได้ลูกแพทย์
<laughs>
สบายคักได้แบบนี้อีกอย่างหนึ่งคำมาสร้างครอบครัวกับเพิ่นกับบ่ได้มีปัญหาอย่างเพราะลูกเพิ่นก็ใหญ่เบิดแล้วเนาะ มีแต่เดือแต่คนน้อยคนปีปลายนั่นแหละเนาะ
โดย
แต่มีแต่เพิ่นกับบ่ได้คัดของอย่างดอกเรื่องนี้นะ
แต่งงานแบบได้ลูกเลยบ่บ่ดังบ่
อืม
แม่น
กำไรเลยเนาะ
<laughs>
กำไร
กำไรเลยเนาะ
ได้กำไรเลยพี่น้องเอ้ย
โดยโดย ก็ดีคือกันแบบนี้นะ
บ่ต้องควงหมอกรรมมา
<laughs> ใส่ชีวิตอันสองเท่าอันมีความสุขเลยเนาะลูกก็ใหญ่ได้ได้สะเป็นพังเป็นพาบ่ได้
โดยโดย
อืมแล้วบ่เฮาก็ ใจขอโตเนาะ
นั่นแหละก็มีแต่ว่าทางกันเรื่องหัวใจกันยังบ้างคือเก่าเนาะ
ว่างคือเก่าเนาะ
ก็ยังมัน
คุยรับคุยได้เนาะ
ก็คุยไปเรื่อยๆก็กลัวจะมีคนที่ว่าเออพร้อมดูแลปิดใจเนาะพร้อมสั่งพร้อมสาแล้วจังปิดแบบนี้เนาะ
โดย โดย
โดยโดย เป็นอะไรทีมงานเขา
โดย
มีอย่างจีบ้าวะ
ว่าในบ่นะมีอยากถามบ่
ก็บ่มีแหละที่เจ้าเกิดคือสิฮู้เบิดแล้วเนาะ
แม่น
<laughs>
ก็สิถามแล้วก็จักสิว่าไง
ยันว่ามีแนวเพิ่มเติม
มีอย่างเพิ่มเติม
มีแต่ฮู้ ว่าเราเป็นแม่ฮ้างลูกสี่แล้วก็
โดย
ผู้ใดอยากช่วยสดช่วยทั้งเพิ่นก็เออ
ช่วยเหลือเขามาเนาะ หรือว่าอยาก
ติดต่อเข้ามา
จีบเป็นสู้เป็นแพนนั่นแหละ มีไรสองแบบเป็นสู้เป็นแพนบ่สะพานบุญก็ได้สะพานหักก็ได้เนาะ
โดย
เป็นได้ทั้งสองอย่าง
โดย
อืม
<laughs> เอาซะคือสิโอเคแหละพี่น้องเนาะก็คือสิเข้าอกเข้าใจกันแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> โดยโดย
โดย
มื้อนี้เว้าสั้นๆก็คือแม่นมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
โดยโดย
มีอ้ายทั้งอเมริกาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เถิดก็เฮ็ดหน้าที่ถือว่าสำเร็จเลยล่ะเนาะ
โดยโดย โดย
ก็สิถือโอกาสนี้ลาทาง
โดย
เอฟ ซี เฮาเลยเนาะก็ขอขอบอกขอบใจ
โดย
มายัง เอฟ ซี ที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะเนาะ
โดยโดย
ก็ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขูสุคนเนาะ
โดยโดย
โดยสบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดี
เนาะ
โดยสบายดี
โอ้ยเนาะสาวาสนาก็ได้โอ้ได้ร่มกับทางสาวห่วมหรือมามามอบเป็นสะพานบุญให้ทางสาวห่วมกับทีมงานเนาะทางว่า ผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศเพื่อขึ้นเข่าทางเบาเสิร์ตเนาะขึ้นได้มาให้เป็นสะพานบุญให้พร้อมทีมงานมานี่เนาะก็ได้มามอบข้าวสารให้ขึ้นเนาะก็ได้กับเงินนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ดีใจน้ำขึ้นที่มีคนที่ว่าสงสารเมตตาทางครอบครัวของสาวห่วมเนาะก็ขอให้ขึ้นมีแต่สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงให้อยู่ดีมีแห้งเนาะที่ว่าขึ้นมาทำบุญในมื้อนี้ก็คือให้ขึ้นนะ มีแต่ความสุขความเจริญหน้าที่การงานขึ้นก็ให้มีแต่ราบรื่นเนาะ สวัสดิ์ก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี สวัสนาเบอร์สุขุสุคนนั่นแหละที่หักแพงความเนาะความจิตอย่าให้ได้ความใครอย่าให้มีเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเบอร์สุขุสุคน เอฟ ซี ที่หักแพงเบอร์สุคนนั่นแหละเนาะโดยก่อนอื่นสวัสนาก็สิได้ขอตัวล่ำลากลับบ้านสักก่อนได้เนาะบัดนี้เนาะเจอกันในคลิปหน้าคลิปในเพื่อนแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะบัดนี้เนาะสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ